ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อัยการเลื่อนสั่งฟ้อง หก ผู้ต้องหาคดีแตงโมอีกเป็นครั้งที่ สาม นัดใหม่ สาม สิงหาคม ด่วน อัยการนนทบุรีเลื่อนสั่งฟ้อง หก ผู้ต้องหาคดีแตงโมอีกเป็นครั้งที่ สาม นัดใหม่ สาม สิงหาคม สองห้าหกห้า เหตุเนื่องจากต้องพิจารณาอีกบางจุด วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า มีรายงานว่าอัยการเลื่อนสั่งฟ้อง หก ผู้ต้องหาคดีแตงโมอีกครั้งเป็นครั้งที่ สาม นัดใหม่ สาม สิงหาคม โดยบอกว่าน่าจะเป็นการเลื่อนครั้งสุดท้ายแล้ว ล่าสุดเวลา เก้านาฬิกาที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี กลุ่มผู้ต้องหาคดีแตงโมทั้ง หก คน ได้แก่นายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ หรือปอ นายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์ หรือโรเบิร์ต นางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ หรือกติก นายวิสาพัฒน์ มโนมัยรัตน์ หรือแซน นายนิทัศน์ กิรติสุทธิสาธร หรือจ๊อบ และนายพีม ธรรมธีรศรี หรือเอ็ม กุนซือที่ให้คำปรึกษา ได้เดินทางมาตามนัดหมายอัยการจังหวัดนนทบุรี เพื่อฟังคำสั่งฟ้องในคดีแตงโม ทว่าล่าสุดนางสาวสุภาพร นิปปวนิช หรืออัยการดาว อัยการจังหวัดนนทบุรีเปิดเผยว่า เบื้องต้นได้มีคำสั่งเลื่อนอีกครั้ง และนัดใหม่ในวันที่ สาม สิงหาคม เวลา สิบนาฬิกา สาเหตุมาจากการพิจารณาสำนวนบางส่วน ซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนตามปกติ และน่าจะเป็นการเลื่อนครั้งสุดท้าย ส่วนกรณีที่ผู้ต้องหาเตรียมยื่นร้องขอความเป็นธรรม ต่อสำนักงานอัยการสูงสุด หากผู้ต้องหาไม่พอใจก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่อัยการจังหวัดนนทบุรีมีคำตอบไม่ได้ล่าช้า และมีกรอบการทำงานที่ชัดเจน โดยก่อนหน้านี้อัยการได้เลื่อนสั่งฟ้อง หก ผู้ต้องหาดังกล่าวมาแล้ว สอง ครั้ง เนื่องจากครั้งแรก อธิบดีอัยการภาคหนึ่งยังพิจารณาสำนวนไม่เสร็จ และครั้งที่สอง เนื่องจากพนักงานสอบสวนส่งสำนวนที่ให้สอบสวนเพิ่มเติมกลับคืนมาระยะกระชั้นชิด ทำให้อัยการพิจารณาไม่ทัน ก่อนนัดใหม่อีกครั้งวันนี้ และได้เลื่อนอีกตามเหตุผลข้างต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ